3, 2, 1.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.4 นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเขียน มาหาการสร้างตาราง ค่าความจริงกันนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ไปลุยกันเลยนะคะ โอเคค่ะไป ตารางค่าความจริงยังสำคัญเหมือนเดิมนะคะ ตารางค่าความจริงของเด็กๆก็ยังสำคัญเหมือนเดิมนะคะ หนูก็ตรงนี้ต้องจำให้ได้แล้วนะคะ ต้องจำแหละนักเรียนทุกคนต้องจำเพราะว่าอันนี้มันเป็นคำตอบของเรื่องของเรา นะคะ เรื่องนี้เนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ ตัวเชื่อมพวกนี้ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์บวกลบคูณหารของเรานั่นแหละนะคะ แต่เขาก็เป็นเกี่ยวกับตรรกะนะคะ การสร้างตารางค่าความจริงนักเรียนจะต้องสังเกตจุดแรก คุณหนึ่งไฮไลท์ไว้นะคะ จุดแรกนักเรียนจะต้องสังเกตว่า มันมีทั้งหมดกี่ประพจน์ นะคะ มีทั้งหมดกี่ประพจน์ ประพจน์ตรงนั้นดูจากตรงไหนก็คือดูตัว P ตัว Q ตัว R ตัว S ตัว T นั่นแหละ มันมีกี่ประพจน์นะคะ มีกี่ตัวก็เท่านั้นประพจน์นะ เท่านั้น n ก็ตรงนั้นเป็น n ไปนะคะ แล้วค่าความจริงที่จะเกิดขึ้น นักเรียนดูค่าความจริงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง n กรณี จะมีทั้งหมด 2 ยกกำลัง n กรณี เช่น นักเรียนดูตรงนี้นะ 2 ประพจน์ อย่างเช่น ถ้ามี 2 ประพจน์ มันก็จะมี P กับ Q นะคะ มาดู มีตัว P กับตัว Q ครูหนึ่งให้ คราวนี้เวลาจะทำตารางค่าความจริงทำยังไงมือ P นะลูก P ก็ต้องมีค่าความจริง 2 ตัวก็คือมีจริงกับเท็จ ถูกต้องไหมคะ P มันก็ต้องมีค่าความจริง 2 ตัวคือจริงกับเท็จนะคะ แล้ว Q ล่ะ Q มันก็จะต้องมีแยกออกไปอย่างนี้ Q ก็จะต้องมีจริงกับเท็จเหมือนกัน นะคะ ก็เป็นจริงกับเป็นเท็จ นะคะ แล้วข้างล่างก็ต้องเป็นจริงกับเท็จเหมือนกัน ข้างล่างก็ต้องเป็นจริงกับเท็จเหมือนกัน เห็นไหมลูก ดังนั้นกรณีที่เกิดขึ้น มันก็จะกลายเป็น ถ้าหน้าจริง P เป็นจริง Q เป็นจริงนะคะ ก็จะมีตรงนี้ หน้าจริงกับจริง เห็นไหมล่ะคะ กรณีที่หนึ่งหนูดูตามครูนะ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ จริงจริง นะคะ แล้วก็มาจริงเท็จ กรณีที่สองก็มาเป็นจริงกับเท็จ เราก็มาเขียนในตารางนะคะ กรณีที่สามของเราก็เป็นเท็จจริงนะคะ กรณีที่สี่ก็เป็นเท็จเท็จนะ ก็เอาลงมาเขียนในตารางก็เป็นเท็จ จริง เท็จ เท็จ เท่านั้นเองก็เสร็จแล้วเวลาเขียนในตารางนะคะตารางตรงนี้นักเรียนจะต้องเขียนให้ถูก นะมันมี4กรณีนะคะหนูดูนะวิธีการทำ เราได้2สมมติมันมี2ประพจน์ใช่ไหมลูกแล้วก็เข้าไปเป็น2ยกกำลังมันมี2ประพจน์ก็เท่ากับ2ยกกำลัง2ก็เท่ากับ4กรณี เห็นไหมคะมีค่าความจริงเกิดขึ้น4กรณีก็คือกรณีที่1 2 3 4กรณีที่1 4 1 2 3 4เวลาทำเวลาง่ายๆไม่ต้องมากระจายแบบนี้นะลูก เทคนิคการทำคือหนูดูตัว P มันมี2ประพจน์ใช่ไหม P มันมี4กรณีตัว P หาร2ลูก เอาตัวจำนวนกรณีหาร2แสดงว่ามีจริง2มีเท็จ2ทันไหมคะเอาตัวหน้านะ ตัวหน้าตัวแรกก่อนนะตัวแรกมันมีทั้งหมด4กรณี นะคะ แล้วมันจะมีจริงกับเท็จอย่างละเท่าไหร่ มันจะมีจริงกับเท็จอย่างละ ครึ่งลูกหาร2เลย หาร2นะ หาร2ตรงนี้หนูจะได้ P เนี่ยเป็นจริง2กรณีแล้วก็เป็นเท็จ2กรณี แล้วหนูก็มาเขียนในตาราง ถ้ามันมี2ประพจน์นักเรียนดูนะมี2ประพจน์ตัวหลังสุดจะเป็นสลับกันจริงเท็จจริงเท็จเสมอ ตัวหลังถ้ามี2ประพจน์ ประพจน์หลังจะมีสลับจริงเท็จจริงเท็จเสมอ ถ้ามี3ประพจน์ตัวหลังสุดประพจน์สุดท้ายประพจน์ที่3ก็จะเป็นต้องสลับจริงเท็จจริงเท็จตลอดอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าต่อไปนะคะ มาดูหน้านี้ ในกรณีมี3ประพจน์บ้าง นะคะ มี3ประพจน์บ้าง เท่ากับ2ยกกำลัง3ก็เท่ากับ8โอเคนะคะ2ยกกำลัง3เท่ากับ8หมายความว่า ถ้าครูหนึ่ง ไม่เป็นแผนภาพนะไม่เป็นแผนภาพตรงนี้นะ แสดงว่า P จะต้องมี โอ๊ยขอโทษ หาร2ลูก หาร2ก็ได้เท่ากับ4แสดงว่าตัวหน้าสุด P มี4จริงมี4ตัว เท็จมี4ตัว ทันไหมคะเวลาเขียนในตารางทันไหมลูก ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1มีประพจน์3ตัว นะคะเข้าสูตร2ยกกำลัง n 2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3ได้8อยากรู้ว่า P มีอย่างละกี่ตัวมีจริงกับเท็จอย่างละกี่ตัว นะคะ เอาหาร2ได้ออกมาเป็น4ใช่ไหมลูกได้มา4แสดงว่าตัว P มีจริง4ตัว มีจริง4ตัวแล้วก็มีเท็จ4ตัว นี่คือการหา P ตัวแรก นะคะ พอเราหา Q คูณและ Q ล่ะ หายังไง มันมี4กรณีใช่ไหมลูก P มี4นะ Q นะ ดูประพจน์ Q นะ เอาดูประพจน์ Q แล้วนะ ทุกคนดูตาม เอาจำนวนประพจน์
ผลลัพธ์ที่ได้จาก P เมื่อกี้นะคะก็คือ 4 แล้วก็เอา 4 หาร 2 ค่ะ
แล้วแสดงว่า ค่าความจริงของ Q มีค่าความจริง2เท็จ2จริง2เท็จ2สลับกัน ค่าความจริง2เท็จจริง2เท็จ2สลับกัน ยังไงครูดูนะคะ เขียนอย่างนี้เลยลูก จริง2ฐานนะคะ เท็จ2จริง2เท็จ2นี่คือการเขียน Q นะคะ แล้วเขียน R เขียน R สลับกันได้เลย ก็คือหาร2นั่นแหละลูก หาร2อีกสีน้ำเงินละกัน หาร2อีก ไปหาประพจน์ R ก็เหลือ1นะคะ เหลือ1แสดงว่ามีจริงกับเท็จสลับกัน อันนี้ก็จะกลายเป็นจริงเท็จ จริง1เท็จ1จริง1เท็จ1จริง1เท็จ1ใส่จนครบทั้ง8กรณี เก็ตไหม นี่คือการเขียนตารางค่าความจริงแล้วสำคัญหนูจะต้องใส่ตรงนี้ให้ถูกต้อง ใส่ตารางค่าความจริงให้ถูกต้องครูหนึ่งอธิบายแล้วนะ ขั้นตอนที่1พอหนูได้2ยกกำลัง n ได้8ปุ๊บหนูอยากรู้ว่า p มีจริงกับเท็จอย่างละกี่ตัว หนูเอาหาร2หนูจะรู้ว่าได้จริง4ตัว ได้เท็จ4ตัว เขียนจริง4ตัวเท็จ4ตัวเลยนะคะสีแรก พออยากรู้ว่า Q มีเท่าไหร่ ก็เอาไอ้4เนี่ยหาร2ตรงสีเขียวนะคะ ก็จะเหลือประพจน์ Q ว่าจะได้จริง2เท็จ2จริง2เท็จ2ต่อไปอยากรู้ R ล่ะ มีกี่ตัว มีจริงกับเท็จยังไง หน้าตาเป็นยังไง ก็เอา2มาหารสี2สีเขียวตรงนี้อีก ก็เหลือ1แสดงว่ามีจริง1เท็จ1จริง1เท็จ1สลับกันไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง8กรณี นี่คือการเขียนลงในตาราง ห้ามผิด ถ้าผิดตรงนี้ผิดเลยนะคะ ถ้าผิดตรงนี้ผิดเลย อ่ะ แล้วครูหนึ่งเขียนมาทำอะไรตรงนี้ มาครูหนึ่งจะทำให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจริงกับเท็จนะลูก เสร็จแล้ว Q ก็จะต้องแยกออกไป Q ต้องแยกออกไป เป็นจริงกับเท็จนะคะ จริงกับเท็จอย่างนี้นะลูก เอาออกมาหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วแยกต่อลูก ตรงนี้กิ่งไม้แยกไป ก็ใส่จริงกับเท็จนะคะ ใส่จริงกับเท็จ คัดลอก วางมาดูตรงนี้ก็จะเป็นกรณีนี้วางต่อ ตรงนี้ก็เป็นกรณีนี้อันนี้ก็เป็นกรณีนี้ ก็เห็นไหมลูก ดูนะ ดูในตารางเปรียบเทียบกันนะลูกเดี๋ยวครูหนึ่งจะโยงเส้นตรงนี้แล้วหนูก็ดูในตารางเปรียบเทียบกันกรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่หนึ่งจริงจริงจริงเห็นไหม จริงจริงจริงกรณีที่สองจริงจริงเท็จ แม้เราดูตามนะก็เป็นจริงจริงเท็จกรณีที่สามจริงเท็จจริง จริงเท็จจริงเห็นไหมคะเข้าไปอยู่ในตารางนะกรณีที่สี่จริงเท็จเท็จเห็นไหมคะ ก็เป็นจริงเท็จเท็จอยู่ในตารางหมดเลยต่อไปกรณีที่ห้าเท็จจริงจริง เท็จจริงจริงก็เป็นเท็จจริงจริงเห็นไหมคะตรงในตารางเป๊ะนะกรณีที่ต่อ ไปเท็จจริงเท็จ นะคะเท็จจริงเท็จเท็จจริงเท็จอยู่ในตารางนะคะต่อไปกรณีที่7เท็จเท็จจริง เท็จเท็จจริงเห็นไหมคะ ต่อไปกรณีสุดท้ายเท็จเท็จเท็จ เท็จเท็จเท็จ ไหมตรงกันเป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้หรือในตารางแต่วันนี้นักเรียนจะต้องเขียนในตารางให้เป็นครูหนึ่งบอกเทคนิคการทำตรงนี้แล้วนะคะหาร2หาร2หาร2ตัวต่อไป ตอนแรกเป็นประพจน์ P อันนี้ประพจน์ Q นะคะ ไม่ใช่สีครูหนึ่งเขียนผิดเอามานะสี C เนี่ยคือประพจน์ P เขียวนี่คือประพจน์ Q และตัวนี้คือประพจน์ R นะคะ1คือประพจน์ R โอเคนะ
คลิปนี้ครูฝากไว้ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะพาทำแบบฝึกหัดการสร้างตารางค่าความจริงค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ